เอากันละครับทุกคน ไทยเอาชนะบัลแกเรียไปได้ 3-2 เซตนะครับ VNL 2024 สนามที่ 3 ที่ประเทศฮ่องกง แอดมินก็รวบรวมความหาความแบบเอ้ย <laughs> ความแบบอีหยังวะ มาฝากทุกคนกันครับ เริ่มกันที่จังหวะตบของบีมพิมพิชยาโกกรัมนะครับ เป็นคลิปที่แอดตัดมาสั้นๆนะ ยาวๆเดี๋ยวโดนนะครับ คือบีมตบปั๊บรวมพลังกับเตย เฮ้ย สองคนนี้รวมพลังกันด้วย ไปดูโมเมนต์นี้กันเลยครับ ในส่วนของชัชชุอร โมกศรีนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเธอโดนเสิร์ฟจี้อีกเช่นเคย จี้แล้วจี้อีกนะครับ จี้บุ๋มบิ๋มคนเดียวเท่านั้น จี้จนกระทั่งบุ๋มบิ๋มเนี่ยขึ้นเป็นตัวรับยอดเยี่ยมนะครับ หมายถึงรับเสิร์ฟนะ เสิร์ฟจี้ชั้นเหลือเกิน ก็เป็นความประทับใจนำมาฝากทุกคนกัน เมื่อพูดถึงบุ๋มบิ๋มปั๊บก็อดพูดถึงคะแนนนี้ไม่ได้นะครับ เป็นจังหวะที่บุ๋มบิ๋มเนี่ยตีไล่เส้น ตีไล่เส้นได้แบบคมกริบสวยมาก เป็นแต้มที่สวยที่สุดของ VNL 2024 ไทยกับบัลแกเรีย แต้มนี้เลย
Have to close it out and didn't. You know Thailand's defense is going to be peripatetic. You've got to put the finish in. Go for the kill shot early in the round.
ในขณะที่พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ แมตช์นี้ลงมาเซตเป็นตัวจริง ยืนยาว 5 เซตรวด ผู้บรรยายก็อวยยศนะครับ บอกว่าพรพรรณเนี่ยเซตดีมาก เซตจนบล็อกของบัลแกเรียหายไป บัลแกเรียจับบล็อกไทยไม่ทันนะครับ ไม่รู้บอลสูตรของไทยซะแล้ว ไปดูแต้มนี้กันเลยครับ
And they did a few more good signs. On the slide, but then coming from the back.
Where was the block? Nobody up. Keep an eye on number 5 in green. She goes with what was going to be the slide. Reasonable expectation. Well played, deceptive.
ก็จะเห็นเจ้าบีมนะครับ ตบแบบโล่งๆนั่นเอง ภาพต่อมานะครับ อยู่กับบุมบิมชัชชุอร โมกศรีอีกเช่นเคยนะครับ รับบทเป็นดาราสาวฮ่องกงที่มีแฟนคลับอยู่ในประเทศฮ่องกงนะครับ มาต้อนรับเธอเยอะมาก เป็นแฟนคลับฮ่องกงที่พูดไทยได้นิดหน่อยนะครับ นะ ก็คนมันน่ารัก ใครๆก็อยากถ่ายรูปอยากให้ของขวัญไปดูกันเลยครับ จบด้วยคลิปนี้นะครับ ที่เพียวอัจฉราพรคงยศ ซึ่งเพียวรับบทเป็นตัวตีบอลแทรกนะ แล้วแบบสะใจมาก บิดแบบ ลูกนี้ถ้าเข้าบอลไม่เร็ว แล้วข้อมือไม่เร็วจบนะครับ ดับ แต่ว่าเพียวทำได้ แต้มนี้สวยเหมือนกันนะ ไปดูกันเลยครับ
Again coming in.
Bulgaria hasn't found the answer to that. It's the same play we have seen 4 or 5 times.
ติดตามเชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับเหลืออีก 2 แมตช์ไทยเจอกับโปแลนด์แล้วก็เจอกับเยอรมันนะครับ ซึ่งมีโอกาสชนะทั้ง 2 ประเทศเลย ไทยเราก็เคยชนะโปแลนด์มาแล้ว ชนะถึงในบ้านเขาด้วยนะ ในขณะที่เยอรมันนะครับ เราก็มีโอกาสชนะเหมือนกัน แม้สถิติที่ผ่านมานะครับ ไทยเราจะแพ้มากหน่อย แต่ก็ถ้าทำได้มันก็ดีนะครับ เชียร์กันยาวๆจ้า